หอยในจานนี้มีหอยเชอรี่2ตัวนะครับ แล้วก็หอยนา2ตัว ผู้ชมแยกได้ไหมครับว่าตัวไหนเป็นหอยเชอรี่ ตัวไหนเป็นหอยนานะครับ มีผู้แนะนำผมมานะครับว่าวิธีดูหอยเชอรี่ ดูหอยนาเนี่ยให้ดูบริเวณก้นหอยนะครับ ถ้าก้นหอยแหลมๆเนี่ยเป็นหอยเชอรี่นะ แต่ถ้าก้นหอยไม่แหลมเนี่ยจะเป็นหอยนา สังเกตดูนะครับ หอยทั้ง4ตัว ผู้ชมแยกได้ไหมครับ ว่าก้นหอยตัวไหนนะครับ มันแหลมก้นหอยตัวไหนมันไม่แหลมนะครับ ผมแยกไม่ได้นะครับ ทั้ง4ตัวครับ แยกไม่ได้ ผู้รู้เขามีความชำนาญนะครับ เขาแยกได้ วิธีนี้จะยากมากครับ ต้องมีความเชี่ยวชาญความชำนาญจริงๆนะครับสำหรับผมนะครับ ผมจะพลิกมาด้านหน้าครับ ด้านปากหอยนะครับ พลิกมาทั้ง4ตัวเลยนะครับ นี่ครับ ผู้รู้ก็แนะนำมาอีกครับ ด้านปากหอยเนี่ย ถ้าเป็นหอยเชอรี่ เปลือกหอยบริเวณปากหอยเนี่ยครับ เปลือกบริเวณนี้นะ นี่ครับ ทั้ง4ตัวเนี่ยครับ เปลือกหอยเชอรี่เนี่ยจะบางแล้วก็คมนะครับ ถ้าเป็นหอยนาเนี่ย เปลือกจะหนาแล้วก็ไม่คมนะครับ ต้องสัมผัสดูครับ สัมผัสแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกันนะครับ ทั้ง4ตัว นี่ครับ มันก็พอๆกันเลยครับ ความหนาความบางแยกกันไม่ออกเหมือนกันครับ แยกยาก แต่ผมมีวิธีอยู่นะครับ จะแยกยังไงว่าตัวไหนเป็นหอยเชอรี่ ตัวไหนเป็นหอยนานะครับ สังเกตดูนะครับ ปากหอยเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ สังเกตดูครับ ชัดๆเลยครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ สีจะดำเข้มเลยครับ นี่ครับ ส่วน2ตัวนี้นะครับ สีจะขาวออกน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ใช้วิธีนี้แยกหอยเชอรี่กับหอยนาเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ4ตัวนี้ ปากหอยนะครับ เปลือกปากหอยที่สีเข้มๆสีดำๆแบบนี้นะ เป็นหอยเชอรี่ครับ ส่วนปากที่เป็นสีขาวออกน้ำตาลแบบนี้นะครับ2ตัวนี้จะเป็นหอยนานะครับ ถ้าแยกด้วยวิธีนี้จะง่ายที่สุดนะครับ วิธีนี้ง่ายครับ สังเกตได้ครับ นี่ครับกระมังนี้ครับ กระมังนี้เป็นหอยนาทั้งหมดนะครับ เป็นหอยนาจากธรรมชาติครับ นี่ครับ ปากหอยนะครับ เปลือกเขาจะสีขาวแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ทุกตัวเลยครับ หอยนากับหอยเชอรี่เนี่ยรสชาติจะแตกต่างกันนะครับ หอยนาเนี่ยเราเอาไปต้มแล้วก็กินได้เลยนะครับ ไปทำอาหารได้เลย ส่วนหอยเชอรี่เนี่ย ก่อนกินต้องล้างให้สะอาด แล้วก็เขาจะต้องไปแกะตาออกก่อนไปทำอาหารนะครับ ส่วนหอยนาเนี่ย เราล้างน้ำเพียงสองสามน้ำนะ แล้วก็เอาไปต้มกินได้เลยครับ นี่เลยครับ วิธีแยกหอย หอยเชอรี่แล้วก็หอยนานะครับ แยกด้วย ดูที่ฝาหอยครับ สีจะแตกต่างกันแบบนี้ หอยเชอรี่ ฝาหอยสีดำ ส่วนหอยนาเนี่ย ฝาหอยนะครับ เปลือกเขาจะสีขาวๆออกน้ำตาลครับ วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอ พอเพียงให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ